หา
ถ่ายคลิปอยู่เป็นหยังก็เลยใส่จังซี่บอกพี่น้องเนี่ย
ออกซิเจนในเลือดต่ำ
ออกซิเจนในเลือดต่ำ
ปอดบ่ค่อยแข็งแรงออกซิเจนในเลือดเลยต่ำก็เลยได้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
หายใจอิ่มบ่ท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ต้อมน้อยทุกคนนะครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้นะครับพี่น้องตื่นขึ้นมากินข้าว นะครับมาพี่น้องมาต้มไก่กันพี่น้อง ต้มไก่แซ่บๆกันพี่น้องฮ้อนๆสดฮ้อนๆพี่น้อง ใส่กล่องโฟมนะครับ กินแล้วก็ทิมเลยพี่น้องนะครับ กับแป้งที่ซ้อน คุณแม่เอามาให้พี่น้อง แยกไว้อันนี้คือแมงกะช่อนพี่น้องแมงกะช่อนแมงกีซ้อนมันเท่านั้นพี่น้อง ก็เจียวพริกดิบพี่น้อง แยกไว้นะครับต่างหาก ของเมลี่ต่างหากพี่น้องของเมลี่อยู่ข้างล่างพี่น้อง นะครับแยกไว้กับกองผมต่างหาก เมลี่กินที่หลังนะครับ เมลี่อาบน้ำอยู่นะครับ หลังจากกินข้าวอิ่ม นะครับ หลังจากกินข้าวอิ่มนี่พี่น้อง หมอคนจะมาตรวจนะครับ หมอคนจะมาแย่ดังอีกอยู่สำนักงานพี่น้องผมก็สิอาบน้ำแต่งตัวไปแล้วนะครับผม รอบทุกคนอีกพี่น้องแง่ทุกคนเลยในสำนักงานพี่น้อง ตรวจอีกรอบนึงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องส่งเข้ามายังบ่ขาดสายเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้อาการต้อมน้อยนะผม ตื่นขึ้นมาพี่น้องไม่มีอะไร บ่ปวดหัวบ่ไข้นะครับ ปกติดีวันนี้นะครับผมปกติดีอยู่นะครับ กินข้าวแซ่บ จมูกรับกลิ่นได้ นะครับผม ถูกกินอยู่พี่น้อง มีกินรับกินได้ ผมจักแซ่บผมจักเข้มอยู่พี่น้อง จำไปแดกก็เข้มอยู่นี่ <laughs> จำอะไรก็เข้มพี่น้องเนี่ย มาพี่น้องมากินกันครับ เอิ้นไปทานละบ้า กินน้ำกันมาแล้วช่วงนี้ พี่น้องนะครับงดเพื่อนกินน้ำกันกินผู้เดียวกันตอนนี้นะครับ นิลุย พยาบาลกับแพทย์พาอยู่ร่วมกันพี่น้องเพิ่นก็เจาะเลือดไปตรวจแล้วล่ะเจาะเลือดไปตรวจแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดพี่น้องนะครับผลออกมาเมื่อนี้นะครับมาขึ้นโทรหากันอยู่นะครับ อาการปกตินะครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ ขามีไข้สูงพี่น้องขามีไข้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรนะครับ ถ้ามีไข้เปอร์เซ็นต์เป็นอะไรเลยนะครับ อันนี้ตอนไหนบ่มีหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง บ่ไข้นะครับ นี่ กินน้ำขิงกินน้ำอุ่น จากตัวเห็ดแอลกอฮอล์พี่น้อง นี่ครบหมดเลยครับนี่ นะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว สุดท้ายบรรยากาศตอนนั้นไปเบิ่ง ห่างๆนะพี่น้องเนาะปิดแมสแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์เดี๋ยวไปทำมีใครเจอแน่มื้อนี้ ไปตรวจตอนนี้ตรวจน้ำกันหมดทุกคนที่ทำงานจะมีใครเจอแน่ มีใครเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเดี๋ยวไปสอบถามกันอีกที่ทำงานอีกรอบนึงพี่น้องตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้ว ก็จะไปกันเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะครับเดี๋ยวพบพ้อกันอีก อยู่บ้านพักนะครับ นิลุยเป็นยังไงบ้าง
หา
ถ่ายคลิปอยู่เป็นยังก็เลยเซ็งสิบอกพี่น้องเนี่ย
ออกซิเจนในเลือดต่ำ
ออกซิเจนในเลือดต่ำ
ปอดบ่ค่อยแข็งแรงออกซิเจนในเลือดเลยต่ำก็เลยได้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
หายใจอิ่มบ่ท่าน
ก็เป็นเมื่อยๆเป็นวิงๆยามลุกขึ้นเมื่อย
สู้ๆเป็นแรงใจให้
เจ้าตรวจอีกแล้วบ่มื้อนี้
กำลังไปกินข้าวเขากำลังกินข้าวกำลังจะออกไป
ซุมอยู่เรือนบ่ติดจักคนแม่นบ่
อยู่กันไปตรวจแล้วบ่ติดบ่ให้ติด กำลังไปกำลังไป
ต้อมกำลังสิไปตรวจ
ตรวจแห้งเมื่อยแห้งอยู่บ่
หา
เมื่อยแห้งบ่ คัน
ยังก่อ
เมื่อยแห้งอยู่บ่
บ่
บ่ไหวก็บอกหมอเด้อ
ใส่แล้วออกซิเจนมันก็ขึ้นอยู่
ออกซิเจนในเลือดต่ำซื่อแม่นบ่ ผลปอดออกมาไปผลปอดนะ
ปอดบ่แข็งแรง
ปอดบ่แข็งแรงแต่พุ่นล่ะติ โอเคโอเคพักผ่อนซะ ไม่รีบกินข้าว เอากินแล้วมากินนี่
มันเป็นหยังก็บอกหมอโลดเด้อ
ครับพี่น้องก็ ในอันนี้ลุยมันก็โทรมานะครับเมื่อกี้นี่ คอมาเมื่อกี้ว่าสิโทรไปนะผู้ดีมันคอมาหาหมู่คนผู้ดีกินข้าวผู้ดีนะครับ ก็ คือเห็นนะพี่น้อง ออกซิเจนในเลือดต่ำนะผมพี่น้องแล้วก็ปอดบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะก็เมื่อยๆนะครับก็เลยใส่สาย ไอออกซิเจนซอยหายใจได้จักหน่อยนะครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายนะครับก็มีความเมื่อยแล้วก็มีไข้นำนะครับผม มีไข้ขึ้น แต่ปกตินั่งก็บ่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็มารอลุ้นอีกนะครับมารอลุ้นอีกไอในสำนักงาน ในบ้านพักนะครับผม จะมีไผติดแน่นะครับ เมื่อกี้กำลังจะไปพอดีให้แม่ลีมกินข้าวก่อนนะครับผมก็กินไปแล้วเมื่อกี้คนละถ้วยพี่น้องกินไปแล้วรอบนึงก็คนละชุดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็อาการแม่ลีมีหยังมีจังไดบ่
มื้อนี้ ไข้คือหมู่บ้านนี่เดียว มื้อนี้บ่ค่อยเมื่อยคือหมู่บ้านบ่ค่อยแบบปวดหัวคือบ้านมื้อนี้ธรรมดาปกติแต่มันก็เรื่องเสียงจากของเปลี่ยนนี่หรอก
แต่ว่านั่งกับปกติยังอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงบ่คือเก่าปานใดผมสังเกตเบิ่งแต่มื้อเช้านี้นะครับ ผมก็กินน้ำ ขิงนะครับพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเข้ามารอลุ้นกันอีกอยู่ทีมงานนะครับผมอยู่ทีมงานมีใครจะติดเชื้อเพิ่มไหมนะครับผมพี่น้องก็ตอนนี้อันนี้เลยก็ ปลอดภัยแล้วพี่น้องอยู่ในมือหมอแล้วนะครับอยู่ในมือหมอแล้วนะครับอยู่ในอันหมอแล้วก็มีคนดูแลอยู่กับมีแพทย์วิบิกอยู่ร่วมกันนะครับผมพี่น้อง ก็ห่วงอยู่นะผมก็ห่วงอยู่แต่ว่าก็ อยู่กับหมออยู่นะพี่น้องนะครับอยู่กับหมออยู่นะครับ โอเคนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งเขาพอกันอีกอยู่สำนักงานเดี๋ยวถ่ายทอดให้เบิ่งอีกว่าใครจะติดเชื้อแน่พี่น้อง ใครจะเพิ่มเชื้อแน่เดี๋ยว มารอลุ้นไปด้วยกันพี่น้องนะครับโอเคนะครับ ครับผมพี่น้องนะครับระหว่างที่รอหมอนะครับว่าสิไปบ้านพักพี่น้องว่าจะไปอันนั้นแล้วสำนักงานแล้วนะพี่น้องก็คือหมอนัดว่าบายนะครับก็รออยู่นะผมรอ กระนั่นนะพี่น้องกระนั่นโดนเติบแล้ว นะครับ เพิ่นยังบ่มาอยู่นะครับก็เลย สิอัดคลิปลงไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องถามไออาการรอไอ สถานการณ์อยู่พี่น้องเป็นห่วงนะครับก็สิลงพี่น้องเบิ่งก่อนนะผมก็สิไปถ่ายอีกว่าติดบ่ติดไผติดแน่บ่ติดแน่ก็สิรายงานอีกรอบนึงแล้วถ่ายอีก EP ต่อไปนะครับจะถ่ายให้เบิ่งก่อนณตอนนี้จะลงให้เบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง คือก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก็ โทรหาในลุยพี่น้องก็นั่นแหละนะครับก็เป็นห่วงนางอยู่นะผมไอ ออกซิเจนในเลือดต่ำพี่น้องนะครับ ก็ยังดีมีบอสแพลวแล้วก็บอสบิ๊กดูแลอยู่นะครับพี่น้องยุคนี้กังอยู่อันใกล้เคียงอยู่นะครับผม ยังมีคนใกล้เคียงยังมีคนดูแลอยู่นะครับพี่น้อง นั่นก็ เป็นห่วงน้อยลงอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีหมู่ดูแลรักษาอยู่ใครอยู่ผู้เดียวพี่น้องยังอุ่นใจอยู่นะครับ ขอบคุณบอสแพรวบอสบิ๊กได้หลายพี่น้องนะครับ ก็เลย รอหมอต่อไปพี่น้องตอนนี้ก็คือตรวจอาการตอนนี้อาการ ต้อมน้อยก็โอเคพี่น้องไม่มีอาการอะไรแทรกซ้อนนะครับผมตอนนี้ก็ดีอยู่นะครับ ไปกินน้ำร้อนไปเรื่อยๆพี่น้องกินน้ำร้อนกินน้ำขิงส่งกินน้ำร้อน กินน้ำเยอะๆนะครับ กินตลอดพี่น้อง กินแบบ ต้มไอ้สมุนไพรเนี่ยตัวนี้พี่น้องต้มสมุนไพรแบบมีข่าไข่ตะเคียงอย่างแบบสดๆพี่น้องในหม้อนี่อันนี้เป็นหม้อส่งพี่น้องนะครับ คุณแม่เอาให้นะครับก็ขอบคุณแม่ต้อมด้วยพี่น้องดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ สาธุนะผมพี่น้องโอ้ยเป็นได้บุญหลายนะผมได้บุญหลาย แม่เฒ่าพี่น้องซับแม่เจ้าของพี่น้องดูแลดีมากนะผมนับถือน้ำใจนะครับแต่ก็บอสบิ๊กบอสแพรด้วยพี่น้องที่ดูแล นิลุยเป็นอย่างดีนะครับผมพี่น้อง ใครอยากให้มันเกิดพี่น้องเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันก็บ่ตายโลดดอกนะครับมันก็รักษาเท่าอยู่นะครับ นักกินน่าอยากเพิ่นก็เอาไว้อยู่หน้าห้องพี่น้องไว้หน้าห้อง ค่อยออกไปเอานะครับผม ค่อยออกไปเอามากินนะครับ คนอยู่ก็ดูแลกันต่อไปพี่น้อง ในครอบครัวเรานะผมในครอบครัว นี่น้องมากกี้ซุ่มแม่ต้อมซุ่มคุณพ่อคุณมัน ก็ไปตรวจแล้วนะครับไปตรวจห้องอสม.เพิ่นมาตรวจให้ยวน ของหมู่บ้านนะครับพี่น้องของหมู่บ้านนะครับ ไม่มีใครติดพี่น้องไม่มีใครติดนะครับก็ถือว่าปลอดภัยกับทุกคนอยู่นะครับ ปลอดภัยกับทุกคนแล้วนะครับไม่มีใครติดนะครับ นี่แหละมารุ่นต้อมหน่อยแล้วก็แม่ลี อีกนะครับแล้วก็เด็กในทีมงานอีกนะผม EP ต่อไปจะลงให้ดูนะผมจะถ่ายเบิ่งอีกนะครับจะรายงานเป็นระยะระยะไปพี่น้องให้ติดติดอีกไงนะครับ ความคืบหน้าไผเป็นยังไงเนี่ยนะครับตอนนี้คือรอหมอพี่น้องผมก็สิอัปเดตอัพคลิปลงก่อนนะครับ ขั้นที่รอไทยจนอันมันก็สิค่ำก็สิมืดพี่น้องเดี๋ยวมันก็สิ คนรอดู FC จริง FC ที่แท้จริงเราพี่น้อง นะครับขออภัยพี่น้องลิ้นพันกันนะครับ FC ที่แท้จริงเฮานะพี่น้องเราติดตามจริงๆนะเพิ่นก็ทักมาถามไทยถามข่าวอยู่เป็นจังไดจังไดนะครับแต่เพิ่นรอเบิ่งกับรอเบิ่งอยู่นะครับ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณจากใจจริงพี่น้องขอบคุณจากใจจริงอีหลีขอบคุณ ทุกความห่วงใยพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ความห่วงใยน้องอีหลีพี่น้องคือ ทุกคนเป็นห่วงเราจริงนะพี่น้อง FC เฮาอีหลีถามว่า FC เฮาสิบ่ดราม่าสิบ่ไปนู่นนี่นั่นพี่น้องนะครับ มันเป็น แสบ แสบคอนิดนึงพี่น้องมันเป็นน้ำขิงเนาะ กินน้ำร้อนพี่น้องกินน้ำร้อน ล้างตลอดพี่น้องล้างเจลล้างหยังตลอดเอาเซฟตลอดนะครับผมจะใส่แมสตลอดพี่น้องสองชั้นเลยนะครับแมสใส่แมสสองชั้นเลยนะครับผม โอเคพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมกะสิ จักหน่อยพี่น้องแล้วลงคลิปแล้วก็สิไปหาหมอไปแย่ ตรวจอีกรอบนึงว่าผ่านบ่ผ่านก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง EP ต่อไปสำหรับ EP นี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมน้อยแน่กันแล้วกันพี่น้องแล้วก็สำนักงานแพรวพราวแสงทอง หรือว่าสำนักงานแสงทองฟินแลนด์พี่น้องนำกันแน่กันแล้วกันพี่น้องทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ